นิทานอีสปเรื่องลากับคนขี่ลา ลาตัวหนึ่งถูกพาไปตามถนนที่เลียบเลาะทิวเขา ทันใดนั้นในหัวสมองโง่งมของมันก็บังเกิดความอยากที่จะเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง มันพบว่าเท้าของมันหยุดอยู่บริเวณตีนเขา และหนทางที่เร็วที่สุดที่จะลงไปข้างล่างคือพุ่งกระโจนลงไปยังหน้าผาที่ใกล้ที่สุดขณะกำลังจะโน้มตัวไปเจ้านายของมันก็ดึงหางของมันกลับมา ทว่าเจ้าลาดื้อออกแรงต้านสุดกำลังอย่างไม่ยอมแพ้ เอาสิ เจ้านายของมันเอ่ยขึ้น ไปตามทางของเจ้าเจ้าสัตว์หัวรั้นแล้วคอยดูสิว่าแกจะไปได้ถึงไหน เมื่อเขาปล่อยมือเจ้าลาก็ดิ่งหัวขาชี้ฟ้าร่วงลงไปในหุบเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนหัวดื้อที่ไม่ยอมฟังเหตุผลและคำแนะนำของผู้หวังดีที่มีสติปัญญามากกว่า มักจะนำตัวเองไปสู่หายนะเสมอ พุทธภาษิต ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนา